สวัสดีครับวันนี้วันนี้เฮียคิมนะครับจะนำเสนอนะครับรถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะเป็นรถหรูนะครับราคาประหยัด เป็น Chevrolet Cruze นะครับปี สองพันสิบสาม เป็น สองจุดศูนย์ LTZ นะครับรถคันนี้รถมือเดียวออกห้างสีขาวเดิมโรงงานนะครับราคาประหยัดแน่นอนใครซื้อแล้วคุ้มค่าแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบสี่สูบ สองพัน ซีซี ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด กุญแจ keyless พร้อม push start พวงมาลัย multifunction ระบบ cruise control ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและบลูทูธ มาพร้อมกับเบาะหนัง Airbag เอ บี เอส ครบครันนะครับ ใครกำลังมองหานะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้นะครับเฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ